สวัสดีครับท่านผู้ชม และชาวเจ็ดเสมียนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมตลาดเจ็ดเสมียนอีกครั้งหนึ่ง มองเห็นเจ็ดเสมียนของเรามีสิ่งก่อสร้างขึ้นมาอีก นั่นก็คือสะพานข้ามทางรถไฟรูปเกือกม้า
สวย เลี้ยวขวาเหมือนกัน
ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จและเปิดให้ใช้กันเมื่อปีที่แล้วนับว่าเป็นความสะดวกสบาย ของผู้ใช้รถใช้ถนน
นี่ไง
ไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
รีบเลิกอะไรกัน
ทีนี้ก็ไม่ต้องรอให้รถไฟผ่านไปก่อนแล้ว
เออจอดตรงไหนก็ได้นี่ไงนี่ไงผ่านสถานีใหม่เขาสร้างเนี่ย
ตรงนี้ก็จอดได้
เออ
โอ้สร้างไกลอย่างนั้นเลยเหรอ
เยอะแยะ เออสร้างรถสถานีใหญ่
ทำไมไปสร้างไกลจังอ่ะ
อ๋อตรงนู้นเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเลี้ยวไปดูนะ
ไม่ไปหาที่ร่มสิหนุ่มหาที่ร่ม
เออนู่นมาข้างหลัง
อ๋อข้างในนั่นเขาจอดได้นี่น่า
เออข้างในที่หน้านั่นเขาจอดได้
เอาหาที่ลงจอด
ตรงข้างหลัง
หน้าโรงเรียนก็จอดได้หนุ่ม
เราเข้ามาที่ตลาดเจ็ดเสมียน ตลาดเจ็ดเสมียนวันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมคือเงียบ
เนี่ย นี่ก็ได้
ที่ลง
ๆ ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแล้ว
ไม่มีงานอะไรเลยไม่มีคนไม่มี
อืม
มีเงินศพมั้ง
ก็บอกอยู่ว่าเขา
เออเขาเขาแห่เขาก็เสร็จแล้วมั้งตอนเย็นนู่น
มีตอนเย็น
ผมไม่ได้ลงจากรถเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ
หนุ่มเดี๋ยวเลี้ยวขวาหนุ่ม
จึงได้ถ่ายภาพจากในรถ
หนุ่มเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวขวา
ก็แล้วกัน
ไปดูสถานีใหม่หน่อยดิ
มาวนใน
ไม่เห็นมีใครเคยถ่ายลงเลยวะ
ตลาดเจ็ดเสมียนรอบหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าจะไปดู
ลงจากเสมียน
สถานที่ที่เขาสร้างสถานีรถไฟแห่งใหม่
เนี่ยสถานีรถไฟเก่า ก็ไปดูสถานีรถไฟใหม่ไง
ตรงไหนหรอ
วาง
ขวามือขวาตรงหน้าใกล้ๆ ที่เขาจะทำไอ้ถนนไอ้รางคู่อ่ะเขาก็เลยต้องต้องสร้างสถานีใหม่ สถานีเก่าเพิ่งสร้างได้ไม่กี่ปีเอง
พอเข้ามาเที่ยวนี้พอคุ้มแล้วนะพอได้ข้าวหลาม พอได้ข้าวหลามพอคุ้มแล้ว
เออ อ๋อย้ายมาเนี่ยอ๋อหนุ่มเบาเบาเนี่ยถึงละ มันก็ต้องจอดข้างในอะมั้งโอ้โหเขาสร้างดีนี่
โอ้เขาทำชานชาลา
ก็น่าจะเออทำดีดี เขายังไม่ให้เข้า
สถานีรถไฟแห่งใหม่นี้สร้าง
อ๋อเขายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จยังสร้างอยู่
กันอย่างใหญ่โตโอ่อ่าเลยทีเดียวนะครับ
โอ้
เดี๋ยวจอด
และสร้าง
ใหญ่
จอดนิดนึงแล้วลงไปดูไอ้ถนนหนทาง
ได้เยอะแล้วคาดว่าไม่นานคงจะเสร็จเรียบร้อย
เนี่ยจอดได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองข้าง
และ ก็จะเริ่มใช้งานพร้อมๆกับ
เออ
รถไฟระบบรางคู่พอดีนั่นแหละครับ สถานีรถไฟแห่งใหม่นี้
ดูสร้างใหญ่โต
หวังว่าจะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของพวกเรา ชาวเจ็ดเสมียนไปอีกนานเลยนะครับ
อืมหนึ่งถ่ายหนึ่งถ่ายทีนะถ่ายที ถ่ายถ่ายถ่ายรถ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ